สวัสดีครับมื้อนี้สิพากันมาเบิง โซล่าเซลล์นะครับ 600 วัตต์ ชุด 2 แผงครับ 2 แผงโพลี 600 วัตต์นะครับเนาะ 2 แผง อันนี้ แผงโพลีนะครับ แผงโพลี 2 แผง สเปคแผงอยู่ที่ สเปคแผงอยู่ไหนเนาะ นี่นะครับ สเปคแผง ของซันฟรีนะครับซันฟรีมันได้มาจากโซลาเทคขอนแก่นนะครับ ซันฟรี โมเดล SFP 330-24 330 นี่คือ 330 วัตต์นะครับ 24เลย24 โวลต์ มั้งผมกับว่าหูคือกัน อันนี้ ติดตั้ง เรียบร้อย ตู้มันอาจสิ คลาสสิกคลาสสิกหน่อย หลาย กาจ๋าเขาเอิ้น ไม่ได้ เวลาประมาณเที่ยงนะครับ เที่ยงตรง จากบนนะโอ้ เที่ยงตรงอยู่ 64 65 โวลต์ 3,200 รอบ 3,000 เนี่ยประมาณนี้แหละครับ อัตราหมุน 7.2 แอมป์ แอมแปร์ ประมาณโดยประมาณ ที่ เรียกว่า 400 กว่าวัตต์นะครับ ประมาณนี้แหละ เขาอย่างอยู่บนนี่แหละ ได้อย่างแน่ในนี่ก็ มีฟิวนะครับฟิว คือ ตัวหนึ่ง 52 แอมป์แล้วก็ เบเกอร์นะครับเบเกอร์ ตัวนี้สิบ่มีกันกระชากกันฟ้าผ่าเนาะครับเนาะที่ทางเจ้าของครับ แม่นบ่ใส่กันฟ้าผ่าก็ บ่เป็นหยังดอก ร้อยทั้งร้อยคันมันผ่าอีหลีกันก็บ่อยู่ ขอข่อย สองแผงนะครับสองแผง ว้าย ติดตาโดนแล้วล่ะครับแต่ว่าบ่มีเวลามาไทย ยากหลายของเจ้าของยากคัก สองแผงนี่แหละครับ พอดิบพอดีพองาม ท่อออกขนาดนิ้ว2นะครับนิ้ว2ย่อนความลึก ความลึกที่หย่อน ลงไป 28 เมตรนะครับ เนี่ย จากบ่อ มาหา แผง ก็สิประมาณจักเมตร 10 เมตร เนี่ยครับบ่อขนาด 5 นิ้ว ภูมิพัฒน์การบาดาลนะครับเจาะให้ เจาะ 57 เมตร บ่อ5 นิ้ว ท่อออกนิ้ว 2ครับ อันนี้แยกออกโหลดออกไปนิ้วหนึ่งครับไปหดอ้อย พ่อเฒ่าบอกไปหดอ้อย อันอยู่ทั้งรถกับแผงเพื่อนนะครับ เหมือนครับอัตราไหลของน้ำนะครับเนาะ อัตราไหลของน้ำเฉลี่ยอยู่ที่ ประมาณ 3,000 ลิตร ในน้ำ3 คิวแหละครับ 2แผงกับ3 คิวเต็มท่อพอดี ไหลว่าแห้งดอกเต็มท่อพอดีสวบ นี่ไง เต็มท่อพอดีนะครับ เต็ม อันนี้น้ำใช้สระ ความลึกความยาวก่อน เปิดใช้อาทิตย์หนึ่งแล้วครับอาทิตย์หนึ่งพอดีนี่แหละในซ้ำนี่แหละ <laughs> เพียงหัวเข่าเนี่ยแหละครับ แต่ว่า แม่นแหละเพียงหัวเข่านั่นแหละ หัวเข่าผม อาทิตย์หนึ่งหนึ่งอาทิตย์ สูบใส่อ้อยแล้วเด้ครับนี่อาทิตย์หนึ่งนี่เห็นห้อยลานนั้นบ่ ใส่อ้อยแล้ว เบิ่งครับเบิ่ง ว่าสิเจาะอีกครับบ่อหนึ่ง รออนุมัติอยู่ครับยื่นเลี้ยงไว้หาแม่เฒ่า เอาสำเนียครับผมขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ชอบกดไลค์ใช่กดติดตาม เรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวผมลงให้เบิ่งเรื่อยๆติดตามมาโหลดครับติดตามโหลด เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะไปไทย แผงโมโน3แผงนะครับเนาะ เสมอของโจไดนะครับโจได ในน้ำประมาณ13คิว13คิวแหละครับน้ำต่อนาที เดี๋ยวผม สิไทยเบิ่งนะครับ กดติดตามไว้เอาเดี๋ยวผมจะไปไทยให้เบิ่งดอก นะครับวัดโซล่าเซลล์นะครับวัดโซล่าเซลล์ติดตั้งครับ อัน หมูจอนี่ก็คือภูมิพัฒน์การบาดาลครับเจาะ พอเจาะดีตัวขนาดนี้ ติดต่อได้ครับติดต่อได้ 0957361955 นะครับเนาะ ทั้งเจาะทั้งติดนี่แหละ สวัสดีครับ